โอเคครับ ก็สวัสดีเพื่อนๆชาวเกมเมอร์สายอนิเมะทุกคนด้วยนะครับ วันนี้อยู่เกมจากตำนานจอมยุทธ์ภูตถังซานอีกเช่นเคย อันนี้เป็นเซิร์ฟเวอร์ไต้หวันนะครับ เซิร์ฟเวอร์ไต้หวันเนี่ยได้มีน้อง6ปีก SP เข้ามานะครับผม นี่เลยเห็นได้จากตอนหน้า เข้าเกมนะครับ ก็จะเป็นฉากการต่อสู้นะครับของปอไซซี่ถังเฉินสู้กับน้อง6ปีกนะครับผม นี่เป็นไง น้อง6ปีกก็สูสีนะ มี2ร่าง ในส่วนของเซิร์ฟเวอร์นะครับเซิร์ฟเวอร์มันจะมีเซิร์ฟเวอร์ใหม่ อันนี้คือจะยังไม่มี6ปีกในวันแรกนะ แล้วก็ไม่รู้ว่ามี6ปีกในวันที่2หรือเปล่า เพราะว่ามันเพิ่งเปิดวันนี้ไง ผมลองเข้าไปแล้ว อันนี้เข้าไปปุ๊บ เราจะไม่ต้องเล่น ในส่วนของการสอนนะครับ เขาจะ เวล22เลย แล้วก็ให้เราไปเล่นค่อนข้างสบายนะครับ ในส่วนของการล็อกอินรายวันเนี่ยก็จะเป็นของที่ไม่เหมือนกับ เซิร์ฟเวอร์ปกตินะครับ มันจะเป็นของที่ดีกว่าเนาะ ในส่วนของเซิร์ฟเวอร์นี้ครับผมที่มันขึ้นตรงกลางนะครับ อันนี้คือเซิร์ฟเวอร์ใหม่ล่าสุดของเซิร์ฟเวอร์ปกตินะครับ จะมีน้อง6ปีกนะ เปิดเมื่อวานนะครับ เปิดเมื่อวาน แล้วก็วันนี้เป็นวันที่2แล้วนะ แต่ว่าไม่ต้องห่วงครับผม เขามีแจกไส้กรอกพลังงานเยอะมากๆนะครับ ยังไงก็ตามทันนะ ขอแค่คุณรีได้น้อง6ปีกเนี่ยก็โอเคนะ คลิปนี้ไม่ได้มาสุ่มให้ดูนะครับผม เพราะว่า ผมรี ID ไป4 ID ไม่ได้เลยครับ เพิ่งมาได้เนี่ยแหละ ID แต่ละ ID เนี่ยผมสุ่มไปประมาณ60 ครั้งนะครับ เพื่อเอาของรางวัลสุ่มสะสม ก็ไม่ได้นะครับ กดไป60 ครั้งไม่ได้เลย มี ID เนี้ยได้ถังห้าวมาผมก็เลยปั้นยาวๆนะครับผมก็สุ่มไป90 ครั้งก็ได้น้อง6ปีกมานะ น้อง6ปีกเนี่ยในส่วนของตอนต้นเกมเนี่ยจะเป็นตัวแบกได้ดีกว่าถังเฉินนะครับ ถังเฉินเนี่ยจะ ยังเล่นไม่ได้ต้นเกมนะครับ แต่ว่าน้อง6ปีกเนี่ยถ้าได้มาเนี่ยคือตัวแบกเลยนะครับ เขาก็จะมีกิจกรรมฉลองครบรอบ1ปีด้วยนะครับ นี่เลย อันนี้ก็ยากเกินนะผมเล่นไม่ไหว เมื่อเราซื้อ เหรียญไม่ใช่เหรียญเป็น แพ็คใบสุ่มนะครับ ในร้านค้าเขาก็จะเป็นในส่วนของแพ็ค ของน้อง6ปีกก็จะมีใบสุ่ม10ใบ ดอกไม้ แล้วก็เป็นขนนกอันนี้ครับ แล้วก็เป็นเหรียญนี้ เหรียญนี้คือเหรียญเพชรนะครับ เอาไว้ ทำกิจกรรมเมื่อเราสะสมครบเนี่ย สะสมยิ่งมากเท่าไหร่เราก็จะได้ยิ่ง รับเพชรเยอะเท่านั้นเนาะตอนจบกิจกรรมนะครับ นี่ประมาณนี้เลย แนะนำเลยนะครับ ถ้าใครจะมาเล่นตัวนี้ก็มาเล่นได้นะครับ อยู่เซิร์ฟเวอร์เดียวกับผมเนาะ ตัวละครผมก็เรียกได้ว่าโหดเลยครับ ขาดแค่ซับเทพๆสัก1ตัวนะ ก็มีถังเย่หัวแหละ แต่ว่าถังเย่หัวเนี่ย ยังไม่ได้เอาลงไปใช้นะครับ ถือว่าทีมผมเนี่ยดีเลย ขาดมารอสูรนะ ไม่ก็หลงหลงเอาซื้อขาดนะครับผม ก็มาแนะนำแล้วกันนะครับ อาจจะไม่ได้มาสุ่มเนาะว่า มีน้อง6ปีกเข้ามาสำหรับเซิร์ฟไต้หวันนะสำหรับคนที่อยากเข้ามาเล่นนะ ก็มาเล่นได้เนาะเบื่อเบื่อเซิร์ฟไทยมาเล่นน้อง6ปีกเซิร์ฟไต้หวันก็ได้ ก็เก่งดีนะครับ น้อง6ปีก ถือว่าเป็นตัวแบกเลย เดี๋ยวผมจะลงด่านให้ดูแล้วกันนะครับ ขอเป็นด่านนี้แล้วกันเนาะนี่ด่านนี้ เซิร์ฟไต้หวันนะเติมเงินแบบ ปกติเลยนะครับเติมแบบเซิร์ฟไทยเลย อ่ะเราก็ เอาตัว support ดีกว่า อยากได้ของ support แจกเยอะมากครับผมเซิร์ฟไต้หวันอะมันมีกิจกรรมฉลองครบรอบ1ปีมาด้วยไง ไม่รู้ว่าถึง1ปีหรือยังนะแต่ว่ามันอิงตามเซิร์ฟเวอร์จีนไง น้อง6ปีกจะเข้ามาพร้อมกับ ฉลอง1ปีเนาะ นี่เห็นไหม ฟันหมู่นะครับแล้วก็ฟันแรงด้วยนะและบางทีเขาจะออกไปตีฟรีด้วยต้อง วงแหวนสูงกว่านี้ก่อน นี่ประมาณนี้เนาะ มาแนะนำแล้วกันเนาะ ว่าใครอยากจะมาเล่นนะครับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้โอ้โห ต้องขออภัยด้วยนะอาจจะ ไม่ได้รีวิวรายละเอียดนะเพราะว่ายังไม่ได้นอนเลยครับ เล่นตั้งแต่ เมื่อคืนนะครับหลาย ID เลย กว่าจะปั้นสุ่ม60ใบได้เนี่ยค่อนข้างที่จะนานเลยนะโอ้โหก็ต้องขออภัยด้วยนะ สำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะ วันนี้ก็ลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ